พี่ หายใจไม่ออก
ไม่เป็นไรนะ อยู่กับกูทั้งคน
กูกลัว เราจะไม่ขาดอากาศหายใจตายในนี้ใช่ไหมวะ
ไม่ต้องกลัว มีกูอยู่ทั้งคน ชิน กูคิดวิธีได้ละ จิน โอเคเปล่า เจ็บตรงไหนไหม
ไหล่กู น่าจะหลุดว่ะ
อีกแล้วเหรอ แป๊บนึงนะ โอเค เอาแขนขึ้นมาหน่อย คงได้เท่านี้ก่อนอะ เดี๋ยวออกไปจากที่นี่เดี๋ยวกูพามึงไปหาหมอแล้วกัน